สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับผม คลิปนี้เราจะมาดู ปากีตี หมุดกันนะครับ นี้เราจะแกะหมุด หมุดย้ำคัสซีนะครับ แกะออกเพื่อที่จะขยับเลื่อนช่วงล้อนะครับ
ยัง เดี๋ยวนะ
เราจะไม่ใช้แก๊สนะครับ นี่นะครับ เราต้องใช้ ชายฉกรรจ์นะครับ เราจะใช้คนผอมๆกล้ามเล็กๆนะครับตีค้อนแล้วก็จะใช้กล้ามใหญ่ๆ จับนะครับ <laughs> ครับ
เอาเสียว
ใช้กำลังเยอะๆนะครับ
เดี๋ยว
จับ
อ่าเนี่ยนะ
จับตัวสกัดนะครับ แล้วก็ใช้คนผอมๆยกค้อนใหญ่ๆนะครับ มันจะได้กำลังครับ โอ้ ตายตายตาย เจอกล้องหน่อยไม่ได้ ถ้าเราเอาคนกล้ามใหญ่ๆมาตีหมุดนะครับมันจะทำให้ผอมลงครับ เราต้องใช้คนผอมๆนะครับตีกล้ามมันจะได้ใหญ่ๆนะครับ นี่เป็นสูตรของทางร้านเรานะครับ หลุดแล้วครับ คุณอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับเลื่อนช่วงล้อนะครับเขาคิด สามหมื่นกว่าเนี่ยนะครับ คุณจะคิดว่ามันง่ายนะครับ หรือออกประกอบเข้า หรือไม่ได้ขันน็อตเอานะครับ ดูครับ ก็จะได้หมดแต่ละตัวนะครับ เอาเต้เออเอา เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอาเต้เต้เต้ เต้ เอาไม่มีใครได้เปรียบไม่มีใครเสียเปรียบเอาเอาตีไป เต้ เต้เอา นี่ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน นะครับ นี่ถ้าฆ่าวัวฆ่าควายตายไปหลายตัวแล้วครับ โอ้ย นี่นะครับ คิดสภาพดูสิครับแดดเปรี้ยงๆครับ กว่าจะ ได้แต่ละตัวนะครับโอ้โห แล้วตีหมดขาดเนี่ยเราต้องต้องตีออกอีกนะครับนี่นะครับ ตีออกแล้วต้องเลื่อน หาตำแหน่งให้ได้ครับแล้วก็ เจาะย้ำอีกนะครับ ก็ต้อง ยิงทรายให้อีกถ้าทำสีให้อีกนะครับ ถ้าใครคิดว่าง่ายก็ลองดูนะครับ อีกทีนึง เอ้ย นี่ครับ
เจ้า
นี่ถ้าถ้ามันสองชั้นอย่างนี้ก็โอกาสออกง่ายอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นสามชั้นหรือสี่ชั้นนี่โอ้โห มันจะไปบวม ตรงกลางระหว่างช่องนะครับมันจะ ออกยากนะครับ นี่ครับถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ สามชั้นนะครับ ยากมากครับ ต้องเจาะนะครับ ต้องเจาะออกอีกรอบหนึ่งนะครับ เราใช้แรงงานในทิศศึกใหม่ครับเพิ่งมาวันแรกครับ ใครมีลูกมีเมียเนี่ยกันวงกันบ้านไม่ต้องพูดถึงแล้วครับกลับไปครับ นี่รื้อตั้งแต่เมื่อวานนะครับยังไม่เสร็จเลยนะครับ คุณจะคิดว่าจะทำภายในวันหนึ่งครึ่งวันหรือสามวันให้เสร็จเนี่ยโอ้ อย่าเลยครับ มาลองดูก่อนครับ ลองดูก่อน บางอู่บางที่อาจจะใช้แก๊สนะครับในการตัด แต่ผมมองว่าแก๊สมันให้ความร้อนนะครับที่คัสซีคัสซีอาจจะเปลี่ยนรูปไปได้นะครับแล้วก็ อาจจะเลย เลยหัวหมุดไปโดนคัสซีนะครับ เสียหายครับ แก๊สก็ต้องเอาหินเจียมาเจียอีกรอบนึงนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ จบเลยครับ หลายที่อาจจะไม่ได้ทำเหมือนเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความถนัดของใครของมันไปนะครับ เราไม่ได้ก้าวล่วงท่านหนึ่งด้านใดนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกครับ นะครับ ตัวนี้จะสี่ชั้นนะครับ ซับล่างแล้วก็คัสซีแล้วก็ซับในแล้วก็เฟรมนะครับ สี่ชั้น สามหมื่นกว่าบาทนะครับ ผมคิดสามหมื่นห้านะครับ ไหนจะค่า ลูกดีเบตอีกนะครับ โลร้อยเจ็ดสิบนะครับ ซื้อที่เชียงกงโลร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนะครับ โลนึงก็ได้กระจึงนึงนะครับ ได้นิดเดียวเองนะครับ แล้วเราก็ต้องซื้อหลายขนาดหลายโลนะครับ ลองดูเอาครับความลำบากนะครับ มันไม่มีอะไรที่จะได้มาด้วยความง่ายๆ ไม่มีใครเอาเงินเอาทองมากองให้เราหรอกครับ นี่ครับ ผมเลื่อนไม่โดนแก๊สเลยครับ ไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ บนล่างตีเอาหมดครับ เหลือตัวเดียว เฮ้ยสองตัวนี่หว่า ฮึบ ฮึบ อีกทีหนึ่ง ฮึบนี่ครับ
ไปสบาย
สวัสดีครับช่างแก้ว
นี่ครับ
นี่ครับ ทำไมเขาตีกันทำไมคุณมานั่งเจาะอยู่คนเดียวครับ สังคมเขาไม่ให้อภัยแล้วหรือไงครับ
อ๋อ งานเยอะกว่าคนครับเอ้ยไอคนเยอะกว่างานก็คือต้องแยกกันทำ
นี่แยกกันทำใช่ไหม
ครับผม
แล้วทำไมเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องเจาะครับ
มันแน่นครับตีไม่ออกเอาออกยากมากเลย
แน่นใช่ไหม ออกยากมากเลยครับ
ครับ ตียี่ตียี่สิบทีก็ไม่ออก
เลยต้อง อืมเลยต้องเจาะใช่ไหมครับ
ก็ต้องเจาะครับ
อันนี้เราตีหัวหมุดออกหรือยังครับที่เราเจาะนี่
ตีออกแล้วครับ
อ๋อตีหัวหมุดออก
ครับ
เหตุผลที่มันไม่ออกคือมันมีหลายชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม มันจะไปบวมระหว่าง ชั้นชั้นใช่ไหมมันมันจะเป็นข้อข้ออยู่เนาะ
ครับผม ครับ
นะครับ ลักษณะนะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ
ลองดูได้ครับใครอยากลองครับ
นี่ นี่นะครับ
<laughs>
ใครว่าง่ายครับลองดู
ลองเลื่อนดูครับ
นี่ครับ
สักอันก็ได้ครับ
มันจะเป็นข้อๆอยู่ลักษณะนี้นะครับ มันก็เลยจะไปบวมในระหว่างชั้นๆนะครับ แล้วมันก็จะตีออก ยากหน่อยครับ สำหรับท่านใดที่ <laughs> ว่ามันง่ายนะครับ เลื่อนง่ายๆ ซื้อสว่านมา หมื่นเดียวเจาะได้ตั้งหลายคันนะลองดูนะครับ อันนี้ อันนี้ตีหมุดออกนะครับ ถ้า เจาะได้เจาะได้อยู่ครับ การหาตำแหน่ง ที่ถูกต้องมันจะอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เจาะเสร็จ การจะย้ำหมุดนะครับ มันคุณจะย้ำด้วยวิธีไหนนะครับ โอเค มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีไฮดรอลิกย้ำก็โอเคนะครับ หรือจะเผาแก๊สตีนะครับ ตัวนั้นก็จะ โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เผาแก๊สตี ไม่รู้กี่ตัวครับ ก็ตีเบี้ยวหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ แปดสิบ อ่า แปดสิบ ก็ ร้อยหกสิบ ด้านข้างอีกประมาณสองร้อยตัวนะครับ หมดประมาณสองร้อยตัวครับ นะครับ สองร้อยตัว ซื้อหมดก็ หมดหลายพันนะครับ อ่ะตีเหลือตัวเดียวเองครับ ได้ไปกินข้าว
ความจงไว้ให้
โอ้ลองกี่ชุดไหม
มันชิง
เอาห้าครั้งพอ
รวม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 
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห นายเจ๋วมากเลยว่ะ แบบนี้ต้องขึ้นเงินเดือนแล้วไล่ออกอะไรแบบเนี้ย <laughs> ไปไปกินข้าวกันพี่แก้วไปกินข้าวไปเดี๋ยวผมพาไปกินก๋วยเตี๋ยววันนี้ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกินอาหารตามสั่งดีกว่าวันนี้เพราะว่าไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่ไม่ไม่เหมือนกันครับ คนอาจจะกินผัดกะเพรา หมูผัดกะเพราไก่เครื่องใน บางคนอาจจะกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่นะครับ ไลฟ์สไตล์เราไม่เหมือนกันวันนี้ ตามแบบฉบับของตัวเองไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปชวนช่างสีไปกินข้าวกันดีกว่า ลูกเพ่ ลูกเพ่ กินข้าวแต่วันนี้ไปเลี้ยงข้าว นี่นะครับ สี อ่ะลุยไปกินข้าววะเด็กเลี้ยงข้าววะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับนี่งานเยอะแยะมากมายเลยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ